เพื่อนๆค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดียามเช้านะคะ เพื่อนๆค่ะ เช้านี้เมย์ก็มาเดินหาซื้อของทานนะคะ ตลาด อินเตอร์นะคะ ตลาด อินเตอร์มาร์ทนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็มีทั้งของกินสำเร็จนะคะ แล้วก็ของใช้นะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็ วันนี้วันอังคารก็คน ก็เงียบนะคะ ช่วงนี้ หลังเทศกาลมาคนก็เงียบๆนะคะก็ แล้วก็ตลาดนี้เขาเปิดแบบทั้งช่วงกลางคืนนะคะค่อนก่อนสว่างตี 3ตี 4ก็เปิดแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะก็ สายหน่อยก็ของก็ไม่ค่อยจะมีอะไรแล้วนะคะรองเท้าวันก่อนเมย์ก็มาซื้อรองเท้าแตะใส่เล่นนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็มาหาดูนะคะของกินของใช้ ผลไม้ ตลาดนี้ก็จะเป็นตลาดขายส่งนะคะนี่ก็ร้านเพื่อน <laughs> สวัสดีค่ะ <laughs> ไม่อยู่จะเดือนกว่า กลับไป แม่ไม่สบายก็เลยกลับไปดูแม่เพิ่งมาเมื่อวานก่อนเอง เก็บบ้านเหนื่อยเลยเดี๋ยวเอามาซื้อกับข้าว มีอะไรสวยๆชม ก็เป็นเสื้อผ้ามือสองนะคะ เดี๋ยวออกมาเดี๋ยวไปดูวันนี้เอาวันนี้มาสาย เดี๋ยวกับข้าวหมด เข้าไปดูละกับข้าวก่อน มะนาวนะคะ วันนี้ก็เงียบๆคนไม่ค่อยจะคึกคักเท่าไหร่นะคะวันนี้ ปลาส้มนะคะเพื่อนๆค่ะปลาส้ม ปลาส้มก็น่ากินนะคะ เมย์จะซื้อนะคะเดี๋ยวออกมา เดี๋ยวค่อยออกมานะคะเพื่อนๆค่ะออก ซื้อปลาส้มก็ขอรีวิวก่อนนะคะรีวิวกับข้าวดูก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ ว่ามีอะไรน่าทานบ้างตรงนี้ก็จะเป็นของชำนะคะ ของชำร้านขายของชำนะคะ สารพัดของกินของ เยอะแยะนะคะเพื่อนๆค่ะ ผักสด ปลาทูนะคะ ผักสดผักสด หลากหลายนะคะ
แล้วเนี่ยปะเนี่ย ไม่ได้ไปเอายังไม่ได้ไปนะวันเนี้ย
นี่คือข้าวโพดสายบัว สายบัวนะต้มยำนะต้มยำปลานะคะเพื่อนๆค่ะ ใส่สายบัวน่าจะอร่อย เดี๋ยวจะซื้อผักอันนี้ไปสักถุงนะคะ เมย์ชอบเอาเก็บไว้ทาน เป็นพวกผัก แคลผักคอสผักอะไรนะคะนี่นะคะเพื่อนๆค่ะรวมๆกันนะคะเดี๋ยวขาออกค่อยออกมาซื้อ ก็เดี๋ยวไปซื้อดูไก่ก่อนนะคะเพราะว่าเป็นร้านขายส่งเขาจะหมดเร็วนะคะพวกไก่ พวกหมูจะหมดเร็วนะคะเพื่อนๆค่ะ เมย์ก็เดี๋ยวเข้าไปดูก่อนนะคะด้านใน แล้วค่อยมาหา ของอย่างอื่นเพราะผักมันยังเยอะอยู่นะคะแต่ว่าไก่นี่พอสายก็หมดแล้วนะคะเกลี้ยง <laughs> ปลาดุกหมูย่างนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเข้าข้างในก่อน เข้าด้านในก่อน ก็มีทั้งโซนด้านนอกแล้วก็ด้านในนะคะ หลากหลาย ฟักทองลูกโตมากๆเลยนะคะนี่นะคะ ก็เดี๋ยวรีบเข้าไปด้านในก่อน ก็ถ่ายแนวตั้งนะคะเพื่อนๆค่ะเพราะว่าไม่สะดวกแนวนอน <laughs> ถือไม่ถนัดนะคะเพราะว่าดูกับข้าวเนาะ นี่ก็ร้านเป็ดพะโล้นะคะไก่ต้มน้ำปลา นี่จะเป็น เต้าหู้ปาท่องโก๋ กับผักสดๆนะคะร้านนี้ก็ขายถูกนะคะผักนะคะนี่นะคะ เห็ดก็สารพัดนั่นแหละค่ะ มะเขือเทศ <laughs> ลูกชายเอามาจากบ้าน น่าจะเป็นแม่ดองให้มานะคะ ผักเริ่มร่อยหรอแล้วนะคะเพื่อนๆปีนี้มะม่วงก็ชุกมากๆเลยนะคะ <laughs> ที่บ้านก็กินทุกวันนะคะของฟรีเดี๋ยวก็จะมาซื้อพริกแกงร้านนู้นนะคะพริกแกงร้านอร่อย เจ้าประจำนะคะพริกแกง เดี๋ยวขาออกเมย์ก็จะมาซื้อนะคะ เริ่มวายแล้วนะคะข้างด้านในเพราะว่าเป็นร้านขายส่งพวก ปลาพวกปลา พวก ไก่นะคะเพื่อนๆค่ะ ร้านพวกไส้กรอก ไป ไปเดินดูมีปลา ปลานิลปลาทับทิมปลาช่อนนะคะตัวโตๆ survey ก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ ร้านไก่กับร้านส่งของเมย์จะอยู่ด้านในนะคะเพื่อนๆค่ะร้านขายส่ง เมย์จะซื้อประจำก็จะหมดเร็วนะคะนี่ก็เป็นอาหารทะเลนะคะ ก็เป็นตลาดไม่ใหญ่นะคะเพื่อนๆค่ะแล้วก็พวกหมูพวกเนื้อก็จะอยู่ด้านนู้นนะคะร้านขายหมูขายเนื้อก็จะอยู่อีกด้านหนึ่งนี่นะคะร้านนี้เมย์จะมาซื้อประจำนะคะร้านนี้ ก็ไก่จะถูกนะคะพวกไก่พวกเนื้อไก่อะไรก็จะถูกนะคะ เดี๋ยวก็จะซื้อ หลายๆอย่างไปเก็บไว้นะคะเพื่อนๆค่ะ ไปใส่ตู้เก็บไว้นะคะนู่นร้านขายหมูจะอยู่ด้านในขายหมูขายเนื้อ เมย์ไม่ค่อยชอบไปเดิน <laughs> เพราะว่า หมูเนื้อเมย์ไม่ได้ซื้อในนี้นะคะซื้ออีกที่หนึ่งได้ราคาถูกนะคะตรงนู้นก็จะเป็นร้านขายส่งพวกของโชห่วยด้านนอกรอบๆนู้นนะคะมันจะมีหลายโซนนะคะแต่เมย์ไม่ได้เดินก็จะเดินแต่เฉพาะร้านที่เราซื้อของนะคะ ไม่ได้ออกไปเดินตามร้านที่ขายส่งนะคะตรงนี้ก็จะเป็นร้านขายหมูขายเนื้อนะคะแผงหมูแผงเนื้อก็เมย์ไม่ทานเราก็จะไม่เดินผ่าน <laughs> หัวหมูนะคะหัวหมู นี่นะคะก็ร้านขายหมูขายหมู ร้านหมูนะคะเพื่อนๆค่ะแล้วก็เมย์ก็จะไปซื้อไก่ฟากนู้นนะคะเพื่อนๆก็โอเคนะคะเมย์ก็จะลงคลิปนะคะขอจบคลิปลงคลิปนะคะพามาเลาะตลาดสดยามเช้านะคะก็ไปแต่เพียงแค่นี้เดี๋ยวเมย์ก็จะซื้อของนะคะก็ไม่สะดวกนะคะฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะเมย์กราบขอบพระคุณล่วงหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ